อันนี้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนจริงๆนะครับ เมื่อเช้าผมยัง
สนับสนุนร่มนะครับจำนวน 16 คัน ให้กับตลาดชุมชนตลาดลองแล ที่บ้านบางนุแห่งนี้นะครับด้วยนโยบายของธกส.ที่ <coughs> มุ่งสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากนะครับ เพื่อให้ เศรษฐกิจ ระดับชุมชนได้มีการขับเคลื่อนนะครับ ธนาคารก็ได้มีการสนับสนุน ผู้ประกอบการ แล้วก็ ประชาชนในระดับฐานรากนะครับ ทั้งเป็นรายบุคคลแล้วก็รายกลุ่มนะครับ แล้วก็วันนี้จ่ายใช้สอยโดยไม่ต้องใช้เงินสดนะครับ โดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือของธกส.นอกจากนั้นธกส.ก็มีการสนับสนุนในเรื่องของชุมชนนะครับ ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ เราก็ได้สร้างฝั่งเจริญก้าวหน้าตลอดไปขอให้ทุกคนจงมีความสุขร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับท่านสุดใจนะครับ ว่า โอ้จะมีอีกจะ มีของดีอีกจะมีของดีกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ชิมได้เลย นะครับ หน่วยการกชสำนักงานธกส.จังหวัดพังงานะครับ ท่านก็ นะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับ พอล่าสุดมาเราก็ได้รับอนุเคราะห์ ได้รับความเมตตาได้รับอนุเคราะห์ได้รับการสนับสนุนได้รับการ ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่แก่ชุมชนนะครับ เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆนะครับ